ในยุคที่คนทำงานกินเงินเดือนทั่วไป หาเงินได้เพียง 30 หยวน ชายคนนี้กลับใช้หญ้าต้นเดียวแลกเงินได้ 60 หยวน ปรากฏว่านี่ไม่ใช่หญ้าธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสมุนไพรเดนโดรเบียมป่าเดนโดรบีอัมที่มีคุณค่าทางยา น้องชายคนเล็ก6แผ่นรวมใจใหญ่ ให้ได้แค่นี้แหละ เจ้าเจิ้นกัวเชาเจนคิวรู้ดีว่า สมุนไพรล้ำค่าต้นนี้แม้จะถูกเขาขุดจนขาดไป แต่ก็มีค่ามากกว่าราคานี้มาก แต่ใครเล่าจะว่าได้เพราะเขาต้องการใช้เงินอย่างเร่งด่วน จึงจำต้องขายถูกๆ เพราะยังไงก็ปล่อยให้ภรรยา และลูกสาวหิวจนขาดสารอาหารไม่ได้ ดังนั้นเจ้าเจิ้นกัวเช่าเจนคิวโอจึงตัดสินใจขายมันไป เงินก้อนนี้ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากทีเดียว เขาเมื่อได้เงินมาก็ไม่ได้รีบกลับบ้าน ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวจากผู้ค้าของเถื่อนมาบ้าง ตั๋วไปรษณีย์ตั๋วปันส่วนเนื้อ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดเสรีเต็มที่ ตั๋วปันส่วนมีค่ามากกว่าเงิน จากนั้นก็แลกเป็นเนื้อน้ำมันและแป้งจนหมด แล้วยังวิ่งไปร้านสหกรณ์อีก3ร้าน กว่าจะได้ของที่ในยุคนี้ยังหายากมากๆ และนมผงราคาแพงมาได้ ยังซื้อเสื้อผ้าของเด็กเพิ่มเติมอีกด้วย ตอนที่หิ้วของกลับไป นึกถึงเสื้อผ้าที่ภรรยาใส่ เมื่อวานซึ่งไม่พอดีตัว แถมยังเป็นเสื้อผ้าเก่าๆประชุนอีกด้วย เขาเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าของรัฐขนาดเล็กเพียงแห่งเดียวในตัวเมือง ภายใต้สายตาที่มองสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้าของพนักงานขายวัยกลางคน เขาก็เลือกเสื้อผ้าชุดหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมที่สุดในขณะนั้น เสื้อคลุมลายตารางที่เป็นที่นิยมที่สุด และกางเกงหนึ่งตัว ภรรยาของเขาผิวขาวผ่อง ดูสดใส น่ารัก ถ้าได้ใส่ชุดนี้จะต้องดูทันสมัยและสวยงามแน่นอน อย่างน้อยพนักงานขายวัยกลางคนคนนั้น ก็ไม่ได้หยิบเสื้อผ้าที่เขาเลือกมาให้ในทันที แต่กลับบอกราคาก่อนด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยดีนักว่า สหาย ชุดนี้รวมแล้ว 11 หยวน 8 เหมา เจ้าเจิ้นกัวเช่าเจนคิวโอดูเหมือนจะไม่เห็นสายตาดูถูกเหยียดหยามของเขาล้วงเอาเงินทอนที่เหลือจากการซื้อของออกจากกระเป๋า ยื่นให้พนักงานขายที่นับเงินเรียบร้อยแล้ว เขาห่อเสื้อผ้าด้วยกระดาษไขให้ สหายรับไป เจ้าเจิ้นกัวเช่าเจนคิวโอนำของที่ซื้อใส่ในตะกร้าหาบ แล้วยังทยอยซื้อของใช้ในบ้านเพิ่มเติมอีกกองใหญ่ เมื่อนึกถึงผ้าห่มเก่าๆโทรมๆที่บ้าน ก็ซื้อผ้าห่มที่ยัดใยฝ้ายใหม่มาอีกผืนหนึ่ง เดิมทีเขาตั้งใจจะถือโอกาสซื้อมา2ผืน แต่เมื่อนึกถึงความเบื่อหน่าย และเย็นชาของภรรยาที่มีต่อเขา ท่าทีที่เย็นชา กลัวว่าถ้ามีผ้าห่มเพิ่มอีกผืนก็จะต้องแยกผ้าห่มกับเขา หลังจากนั้นก็ซื้อขนมขบเคี้ยวมาอีกเล็กน้อย จนกระทั่งตะกร้าหาบใส่ไม่ลงแล้ว จึงแบกตะกร้าหาบ2ใบที่เต็มแน่นกลับไป เดินเท้ากลับบ้านเป็นระยะทางหลายสิบลี้ พอถึงที่ที่ไม่มีคน เขาก็โบกมือทิ้งแม้แต่ตะกร้าหาบเข้าไปในมิติ ระหว่างทางกลับบ้าน เขาแวะไปที่หนึ่ง ไปหาพรานเฒ่าอายุ70กว่าปีคนหนึ่ง ให้ของกินแก่เขาเป็นกอง แลกกับปืนล่าสัตว์ที่ล้ำค่าล้ำค่ามากๆของพรานเฒ่าไป ในยุคนี้การกินเนื้อต้องใช้ตั๋วปันส่วน การจะมีอิสระในการกินเนื้อก็ยังต้องพึ่งพาตัวเอง เมื่อใกล้ถึงบ้าน เห็นภรรยาแบกลูกไว้ที่หลังกำลังช่วยงานในไร่ให้บ้านพี่ชายคนโต ภรรยาของเขากำลังทำงานอยู่ ภายใต้แสงแดดที่ส่องประกาย ใบหน้าขาวเนียนของเธอถูกแดดเผาจนแดงก่ำ แม้จะสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่พอดีตัว ก็ยากที่จะปกปิดรูปร่างที่อรชรอ้อนแอนของเธอได้ ดูไม่ออกเลยว่าเคยมีลูกมาแล้ว เจ้าเจิ้นซิงชาวเจ๋งซิงที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานหนักในไร่ ตอนที่เขาวางจอบลงเพื่อดื่มน้ำ ก็มองเห็นน้องชายที่น่าผิดหวังของตัวเองกำลังเดินมา ก็โมโหจนควันออกหูแกไปเที่ยวเตร่หัวซุกหัวซุนที่ไหนมาอีก จนถึงตอนนี้ปล่อยให้เมียแกมาลงไร่ทำงานคนเดียว ไอ้ลูกไม่เอาไหนเอ๋ย เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวมองดูพี่ชายคนโตที่อยู่ตรงหน้า เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวรู้สึกร้อนเผาที่ขอบตา จมูกแสบไปหมดแทบกลั้นไว้ไม่อยู่พี่ใหญ่ ผมไปทำงานที่ตัวเมืองมาครับ ถือโอกาสซื้อเนื้อกับแป้งกลับมาด้วย ผมจะกลับไปทำอาหารก่อนนะครับ ตอนเย็นพี่ใหญ่พาพี่สะใภ้กับหลานมาทานข้าวที่บ้านผมนะครับ ได้ยินเขาบอกว่าไปทำงานมา พี่ชายคนโตมองเขาอย่างสงสัย มองสำรวจเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า เห็นรอยดินบนขากางเกง แล้วก็มองดูตะกร้าหาบที่ไม่รู้ว่าใส่อะไรมาบ้าง จนเต็มแน่นไปหมด แน่ใจนะว่าไม่ได้ไปเล่นการพนันมา สีหน้าของเขาก็คลี่คลายลงเล็กน้อย น้องชายคนนี้ดูดีเหมือนคนจริงเลย แต่กลับไม่ทำตัวเป็นคน เสียดายหน้าตาดีๆของเขาจริงๆ เจ้าเจิ้นซิงชาวเจงซิงถอนหายใจเบาๆ ไม่ได้รับคำเชิญของน้องชายโดยตรง แต่พูดอ้อมๆ ว่า พี่สะใภ้แกเพิ่งนึ่งหมั่นโถแป้งข้าวโพดไปเมื่อตอนกลางวันเอง เดี๋ยวจะให้ภรรยาแกเอาบางส่วนกลับไป พวกเราไม่ไปกินข้าวด้วยหรอกนะต่อไปนี้ดูแลน้องสะใภ้ให้ดี อย่าทำตัวเหลวไหลอีก พ่อตาของเขาส่งเทาซองเต่าถ้าไม่ติดคดีความ ก็คงไม่ต้องหนีจากในเมืองมาซ่อนตัวอยู่ในชนบท แถมยังทำให้ลูกสองคนต้องมาพลอยรับเคราะห์ไปด้วย ผลก็คือ น้องชายตัวแสบคนนี้ไปช่วยชีวิตลูกสาวของครอบครัวนั้น คือซ่งหวานชิงซองวันชิงนักเรียนมัธยมปลายผิวขาวสวยน่ารัก แต่ปัญหาคือ สภาพที่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยของเธอถูกคนทั้งหมู่บ้านเห็นเข้า ชื่อเสียงและความบริสุทธิ์ของซ่งหวานชิงซองวันชิง จึงจำต้องแต่งงานกับน้องชายคนเกียจคร้านของตัวเอง แต่ครอบครัวซ่งซองก็ไม่ยอมเสียเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวเช่นกัน จึงเสนอให้ส่งน้องสาวคนเล็กของตัวเองไปแต่งงานกับครอบครัวซ่งซอง ให้ทั้งสองครอบครัวได้เกี่ยวดองเป็นญาติกันยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยฐานะนักโทษในค่ายแรงงานดัดสันดาน งานแต่งงานของลูกชายครอบครัวซ่งซอง จึงถูกเลื่อนออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า หายากนักที่จะหาภรรยาได้ ไม่มีใครเต็มใจจะแต่งงานกับพวกเขา เจ้าเจิ้นซิงชาวเจงซิงตอนแรกก็ไม่เต็มใจนัก แต่ทนการรบเร้าของน้องชายตัวเองไม่ไหว ในที่สุดก็ยอมตกลง เจ้าเจิ้นซิงชาวเจงซิงเคยได้ยินน้องชายตัวเองโอ้อวดตอนเมาว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเขาผลักซ่งหวานชิงซองวันชิงตกลงไปในอ่างเก็บน้ำแล้วช่วยเธอขึ้นมาเธอจะเต็มใจแต่งงานกับตัวเองได้อย่างไร น้องชายคนนี้ของเขาเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมจริงๆ ถ้าเรื่องนี้รั่วไหลออกไป โทษฐานเป็นอันธพาลก็หนีไม่พ้น เขากลับโอ้อวดอย่างพึงพอใจเสียอีก เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิโอมองดูสายตาที่มองสำรวจของพี่ชายคนโต รู้ดีว่าในสายตาของคนในครอบครัว เขาเป็นคนสารเลวไร้คุณธรรมแค่ไหน ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก พยักหน้า แบกของกลับบ้านไปนำของที่ซื้อกลับมาวางไว้ในบ้าน ตรงดิ่งไปที่ครัวแล้วเริ่มทำอาหารอย่างขมักเขม้น ถ้าอยากจะทำให้ภรรยาหายโกรธ ก็ต้องทำให้เธออิ่มท้องก่อน นี่คือผู้หญิงคนเดียวที่เขามีในทั้งสองภพสองชาติ จะไม่ตามใจเธอได้อย่างไร เมื่อฟ้าใกล้จะมืดซ่งหวานชิงซองวันชิงแบกลูกสาวไว้ที่หลัง ซ่อนหมั่นโถแป้งข้าวโพดสีเหลืองทองหลายลูกไว้ในอ้อมแขน กลับบ้านมา ทันทีที่เดินเข้าลานบ้านก็ได้กลิ่นเนื้อหอมๆจากในครัว เนื้ออีกแล้วเนื้ออีกแล้ว เธอเดินมาที่ประตูครัว มองด้วยสายตาเย็นชาไปยังเจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอที่ตั้งแต่ได้สติจากความเมาเมื่อวานนี้ ก็ทำตัวแปลกไปเหมือนโดนผีเข้าทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจกับเจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโออยู่บ้าง เห็นว่ามีเนื้อให้กิน บวกกับท่าทีที่ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษของเขา เธอก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเล่นการพนันมาแล้วชนะหรือเปล่า ปกติถ้าเขาเล่นพนันชนะได้เงินมาสักบาท2 บาท ก็จะเป็นเหมือนตอนนี้ ดีใจจนออกนอกหน้า ถ้าเล่นพนันเสียก็จะดื่มเหล้า ถ้าเมาแล้ว ก็จะรังแกและตีเธออย่างหนักบนเตียง ปฏิบัติกับเธอเหมือนถุงทรายระบายอารมณ์ซ่งหวานชิงซองวันชิงทำงานมาทั้งวัน ไม่เพียงแต่เหน็ดเหนื่อย ตอนนี้ยังหิวจนท้องกิ่ว ขี้เกียจจะคาดเดาว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้ หันหลังแล้วเดินเข้าบ้านไป วางหมั่นโถแป้งข้าวโพดไว้แล้วเดินเข้าห้องนอน ปลดลูกสาวที่แบกไว้ที่หลังออก วางลูกน้อยที่หลับอยู่บนเตียงเล็กๆ พอหันกลับไป เห็นนมผงหนึ่งกระป๋องวางอยู่บนโต๊ะ ที่เก่าโทรมจนใช้การไม่ได้ เลือดก็พลุ่งพล่านขึ้นสมองทันที วิ่งออกจากห้องนอนเข้าไปในครัว เงื้อมือขึ้นแล้วตบหน้าเจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอเข้าไปฉาดหนึ่ง เสียงดังเพี้ย เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอที่กำลังถือเนื้อกัวจือหลีที่เพิ่งผัดเสร็จ ถูกตบจนงงไปหมด ยังไม่ทันที่จะอ้าปากถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เห็นน้ำตาแห่งความน้อยใจ และกับแค้นเอ่อล้นอยู่ในดวงตาของภรรยา รีบหันตัวนำเนื้อกัวจือหลีที่ถืออยู่ในมือวางลงบนเตา คิดจะเอื้อมมือไปช่วยเธอเช็ดน้ำตา แต่เมื่อยกมือขึ้นมาได้ครึ่งทาง ภายใต้การถอยหลังไปสองก้าวและสายตาที่แสดงความรังเกียจของเธอ ก็ทำได้แค่หดมือกลับไป ถามภรรยาอย่างทำอะไรไม่ถูกว่าเธอเป็นอะไรไป ฉันทำอะไรไม่ดีไปเธอบอกฉันได้นะ ฉันจะแก้ตัวยังไม่สายไปใช่ไหม เธอยังอยู่ในช่วงให้นมลูกนะ อย่าโกรธจนเป็นอันตรายต่อตัวเองเลยนะ ฉันได้ยินคนเขาบอกว่าโกรธมากๆเสียสุขภาพนะ ริมฝีปากสีแดงระเรื่อของซ่งหวานชิงซองวันชิงสั่นเล็กน้อย ถามออกไปด้วยความน้อยใจและกับแค้นอย่างสิ้นหวังว่า แกแอบไปที่บ้านฉันอีกแล้วใช่ไหม ไปข่มขู่เอาเงินจากแม่ฉันมาใช่ไหม แกมันเลวทรามต่ำช้าจริงๆ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ความโกรธเกรี้ยวและอาการเหมือนคนเสียสติ เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอเงียบงันไปพักใหญ่ ชีวิตสองชาติซ้อนกัน เรื่องราวเก่าๆเล็กๆน้อยๆจากหลายสิบปีก่อนเหล่านั้น ในชั่วขณะหนึ่งเขาก็นึกไม่ออกทั้งหมดแล้ว เมื่อถูกภรรยาพูดถึงขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขาก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ทีละน้อยว่า ตัวสารเลวของเขาเอง ก่อนหน้านี้เคยทำจริงๆ เรื่องที่ไปข่มขู่แม่ตาเพื่อให้ตัวเองได้เงินมา เขาก็เข้าใจทันทีว่า ทำไมตอนนี้เธอถึงได้อารมณ์อ่อนไหวรุนแรงเช่นนี้ รีบเอ่ยปากปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ทำจริงๆ นะซ่งหวานชิงซองวันชิงไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย จ้องมองเขาอย่างโกรธเกรี้ยวแล้วถามเขาว่าแกไม่ได้ทำอย่างนั้นหรือ แล้วแกเอาเงินที่ไหนไปซื้อนมผงมา คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่านมผงมันหายากแค่ไหน เจ้าเจิ้งกัวชาวเจนคิวรีบเอ่ยปากอธิบายว่านั่นคือเงินที่ฉันหามาเอง พูดไปพลางกลัวว่าเธอจะไม่เชื่อ รีบล้วงมือเข้าไปในเป้ากางเกงซ่งหวานชิงซองวันชิงเห็นท่าทีของเขาแล้วก็ยิ่งโมโห เวลานี้แล้วยังคิดเรื่องนั้นอยู่อีกหรือไง เดินเข้าไปแล้วตบหน้าเจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอเข้าไปอีกฉาดใหญ่ทำให้เจ้าเจิ้นกัวชาวเจนคิวโอได้แต่ยิ้มเจือนๆอย่างทำอะไรไม่ถูก เขาก็เดาได้ว่าภรรยาเข้าใจผิดแล้ว รีบพูดว่าภรรยาฉันไม่ได้จะทำเรื่องนั้นนะ ฉันกำลังจะล้วงของออกมาต่างหาก ซ่อนในกางเกง5แผ่นรวมใจใหญ่ ถูกเขาล้วงออกมาให้ดู